แฟนๆ Coreball Cafe ครับ ฟุตบอลลีกครับ เราได้ สาม ทีมที่ผ่านเข้ารอบ quarter final ไปแล้วครับ ทีมแรกครับเบรนท์ฟอร์ดครับ บุกไปชนะกิมสบี้ ห้า ประตูต่อศูนย์เลยฮะ และยิงไม่ซ้ำหน้าด้วยครับ คืนนี้มัตเทียสเยนเซนคีลูอิสพอตเตอร์ลิสเนลสันฟาบิโอคาวาโยจุดโทษนะฮะ แล้วก็เนธานคอลลินส์ สบายแฮเลยครับ ทีมพึ่งพิฆาต ทีมที่ สอง ครับฟูลแลมครับผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันครับ เสมอกับเจ้าบ้านวีคอม หนึ่งหนึ่ง ใน เก้าสิบ นาทีครับอ่าวีคอมนำก่อนนะจากคอลลีวูดโลครับต้นเกมเลยฮะนาทีที่ สี่ แต่ต้นครึ่งหลังนะฮะโจโชคิงมาตีเสมอให้ฟูลแลมได้ ก็จบที่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะยิงจุดโทษฟูลแลมชนะ ห้าสี่คาร์ดิฟซิตี้ครับบุกชนะเล็กซ์แฮม สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะฮะก็เข้ารอบที่สามทีนี้ลุยกันต่ออีก ห้า คู่และเป็นทีมใหญ่ลงสนามทั้งนั้นเลยครับในรอบ สิบหก ทีมนะฮะสวอนซีเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตีสองสี่สิบห้าครับสวอนซีนี่ในลีกแชมเปี้ยนชิพชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ อยู่กลางตารางนะแน่นอนเลย ล่าสุด หลังจากไม่ชนะใครมานานก็มาชนะนอริชซิตี้ในบ้านตัวเอง สองหนึ่ง รอบที่แล้วก็ผ่านนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบบูดวิดเลยฮะ คือโดนก็นำก่อน สองศูนย์ แล้วมายิง สาม ลูก ทดเจ็บเลยฮะ สามสอง ส่วนแมนซิตี้หลังจากดีอยู่พักใหญ่ก็แพ้จนได้ฮะ แพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง ที่วิลล่าพาร์คนะฮะ รอบที่แล้วนี่บุกไปชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ สองศูนย์ รอบที่แล้วเนี่ยใช้โฟเดน ซาวินโย ออสการ์บ๊อบ รอบนี้สภาพทีมน่าจะดีขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ เพราะว่าใส่พวกโอมามามูช เชลมิโดกู ทิเจนี่ไลเดอร์ โควาซิช ระยันแชกี้เข้าไปอีกครับอ่าแต่ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์พักก่อนนะฮะเอาไว้ยิงในลีก และธรรมชาติของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่ฟื้นตัวเร็วนะครับ แพ้ปุ๊บกลับมาชนะปั๊บ เพราะฉะนั้นน้าแมวให้แมนซิตี้บุกชนะสวอนซีไม่ยากนะครับ สองประตูต่อศูนย์กำลังสวยลิเวอร์พูลกับพาเลซฮะโจทย์เก่าเลยฮะของหงแดงแม่ลิเวอร์พูลนี่หล่นไปที่ เจ็ด แล้วจะแพ้ สี่นัดติด ล่าสุดก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดที่ลอนดอนนะ สองสาม แต่เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วนี่ชนะแฟรงก์เฟิร์ตเกมเยือนเลยฮะแชมเปี้ยนส์ลีก ห้าหนึ่ง เลยฮะก็ยังเจ็บหลายคนนะอีซักอาริซงกาเฟนแบกฟิมปงพวกนี้ไม่น่าเล่นได้แล้ววันที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดเคอร์ติสโจนก็มาเจ็บอีกคน แต่ยังเหลือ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 เอกิติเก้โซบอสไลใส่เอ็นกูโมอาเข้าไปนะฮะเฮียซ่าแม็กอลิสเตอร์พวกนี้ฮะส่วนพาเลซเนี่ยไม่ชนะมาสี่นัดติดละ แพ้เอเวอร์ตันเสมอบอลมัด สามสามฮะแพ้ลานาก้าเงี้ยศูนย์หนึ่งแล้วก็แพ้อาร์เซนอลนะ ศูนย์หนึ่ง ในเกมล่าสุดใช้ เอส ดี เอ็น เค เทียเดเวนี่เจฟสันเลอร์มาวิลฮิลส์ก็สำรองเหมือนกัน แต่สำรองลิเวอร์พูลคุณภาพดีกว่านะแมวให้ลิเวอร์พูลแก้แค้นได้ครับเตะที่แอนฟิลด์ด้วยให้ชนะ สองหนึ่ง วูฟกับเชลซี ตีสองสี่สิบห้าวูฟนี่ในลีกเสมอสองแพ้เจ็ดยังไม่ชนะใครเลยขนาดเจอซันเดอร์แลนด์เจอเบอร์ลี่สองน้องใหม่มึงแพ้ทั้งสองทีมเลยว่างั้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะตกชั้นแล้วนะรอบที่แล้วทำได้ดีด้วยกันทุบเอเวอร์ตัน สองศูนย์ยอร์เกนสตาร์ลาเซนวางอิชานฮะเจ้าเก่าจอห์นอาริอาสพวกเนี้ยเชลซีฮะแพ้ซันเดอร์แลนด์ หนึ่งสอง แพ้ซันเดอร์แลนด์ทั้งคู่แต่ก่อนหน้านั้นยิงอาแจ็ค ห้าหนึ่ง ไง รอบที่แล้วก็ชนะท่านประธานาธิบดีลินคอนนะสองประตูต่อหนึ่งถึงถิ่น ถ้าใช้สำรองฮะไทลิกจอร์ดกิตเทน เอสเตวาลโบนานอตเต้ฮะวูฟนี่ไม่มีสภาพอ่ะ อืม แล้วเจอบอลเก่งบอลถ้วยอย่างเชลซีด้วยใช่ไหมฮะเชลซีบุกชนะ สองศูนย์ อาร์เซนอลกับไบรตันนะฮะตีสองสี่สิบห้าเหมือนกันนะ จากฝูงพรีเมียร์ลีกเพิ่งจะชนะพาเลซมา หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็ยิงแอตมาดริด สี่ศูนย์ นะฮะ รอบที่แล้วบุกชนะพอร์ตเวล สองศูนย์ โอเดกาดมาดูเอเก้กับบินเชซุสฮาแวร์ดยังเจ็บเหมือนเดิมฮะนี่ซาลิบากับเอ่อมาร์ติเนลลี่จะเล่นไม่ได้แน่นอนนะแต่ตัวเหลือไงอาร์เซนอลแม่งล้นแล้วตอนนี้ใช้โยเกเลสทอสซาแม็กซ์ดาวแมนซูเปอร์ดาวรุ่งเลยฮะเมลีโนนอกาดเอธานวันเนลลี่สุดยอดอ่ะหลังก็ใช้มอสเกล่ายืนกับเอ็นกาปีเย่นะ เบนไวท์แล้วก็ลูอิสเกลลี่ยืนแบ็กสุดยอดเลยส่วนไบรตันอืมก็ตัวจริงผสมตัวสำรองเหมือนกันนะแมวคิดว่าอาร์เซนอลคุณภาพตัวสำรองดีกว่าจะชนะไบรตันนะแมวให้อาร์เซนอลชนะ สามหนึ่ง นิวคาสเซิลกับสเปอร์สเปอร์แพ้ทางนะแต่สเปอร์เล่นเกมเยือนดีกันหน่อยเฮ้ยสเปอร์แพ้ทางนิวคาสเซิลอ่ะเจอห้าด้านหลังแพ้ไปสี่เลยเสมอหนึ่งแล้วแต่เกมรุกจริงๆนะสเปอร์แม่งเน้นแต่ลูกทุ่มอ่ะเออในเรื่องของเกม open เนี่ยนั่นแม้ว่าสู้นิวคาสเซิลไม่ได้คู่นี้น่าจะอัดกันมันนะน่าจะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายและนิวคาสเซิลก็คงจะชนะไปนะ สองหนึ่ง วันนี้น้าแมวฟันธงอย่างนี้นะฮะแมนซิตี้จะบุกชนะสวอนซี สองศูนย์ลิเวอร์พูลจะชนะพาเลซ สองหนึ่ง เชลซีจะบุกชนะวูฟ สองศูนย์ อาร์เซนอลจะชนะไบรตัน สามหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับจะชนะท็อตแนมฮอสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ